ผู้นำทุกคนมีความเชื่อมั่นว่าการให้ความรู้กับสมาชิกยิ่งมากเท่าไหร่ ยิ่งเป็นผลดีกลับสู่องค์กรมากขึ้นเท่านั้น ในการให้ความรู้ในองค์กรไลออนไม่ว่าจะเป็นห้องสัมมนา จะเป็นการเชิญผู้ที่ประสบความสำเร็จ ผู้ที่มีทักษะในการสื่อสารมาแบ่งปันประสบการณ์แล้ว การเข้าร่วมประชุมก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะมีโอกาสได้แบ่งปันกิจกรรมดีๆ กับเพื่อนต่างสโมสร การลงทำกิจกรรมจะทำให้เราเองเผชิญกับปัญหา และหาวิธีการแก้ไขให้ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ในแต่ละรูปแบบของแต่ละบุคคลที่จะดำเนินการ ในช่วงจังหวะที่ดีอย่างนี้ จะเห็นได้ว่ามีผู้นำหลายคนที่ใส่เสื้อสีฟ้าน้ำทะเล ออกมาเชิญชวนเพื่อที่จะรณรงค์ให้กับสมาชิกทุกคนได้เข้าร่วมการประชุม oseal forum ครั้งที่ 61 ที่เมืองพัทยา เราทราบดีว่าการประชุม oseal forum ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 14 ถึง 17 พฤศจิกายนนี้ จะทำให้สมาชิกไลออนไทยทุกคน และสมาชิกไลออนสากลทั่วไป ได้รับทราบถึงสิ่งที่ดีในการเข้ามาสู่เป็นสมาชิกขององค์กรไลออน ดังนั้นจึงเชิญชวนเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับ เราต้องสร้างโอกาสที่ดี เพื่อที่จะได้ต่อยอดนำเราไปสู่ทักษะของการเป็นผู้นำและมีทักษะในการบริหารด้านต่างๆ ในโอกาสนี้ท่านจะได้เจอเพื่อนต่างสโมสรมากมาย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การแลกเปลี่ยนการแบ่งปันกิจกรรมในพื้นที่ในชุมชนของท่านนะครับ ไม่แน่ การเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ ชุมชนของท่านอาจจะได้โอกาสในการช่วยเหลือจากเพื่อนสมาชิกไลออนอย่างมากมายก็ได้ สวัสดี